แค่มีสักคนสองคนที่ดูแล้วรู้สึกเข้าใจหรือไม่บางเรื่องที่เราเขียนไปแล้วเขาเอาไปปรับใช้กับชีวิตเขาได้ทำให้เขารู้สึกดีๆกับชีวิตเขาวันเนี้ย อันเนี้ยคือความสำเร็จ
สวัสดีค่ะ อยู่กับแพรวหัสยากับเจาะใจ The Lounge นะคะอยากจะพูดสำเนียงจีน อยากจะพูดภาษาจีน แต่ยังพูดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ที่ต้องบอกแบบนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเจ้าของเพจที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหนังละครซีรีส์ความเป็นจีนต่างๆ มีชื่อเพจว่าก้าวกระบี่เดียวดายนะคะ ใครเป็นแฟนของหนังหรือว่าภาพยนตร์จีนนะคะ ในยุค 80 90 ติดตามเพจนี้รับรองสนุกแล้วก็ครบทุกแง่มุมแบบลึกซึ้งแน่นอน ตอนนี้พอยู่กับเจ้าของเพจแล้วนะคะ พี่อาร์มสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่อาร์ม เราต้อนรับด้วยกันแบบหนึ่งจออุ้ยร้อนมาก
มันร้อนนะฮะระวัง
เหตุผลที่พี่อาร์มนัดที่นี่เพราะอะไรนะคะ
ครับ เพราะว่าที่นี่เป็นร้านอาหารจีนฮกเกี้ยนที่เดี๋ยวนี้หารับประทานยากแล้วนะฮะ
ก่อนที่จะเริ่มต้นคุยกันเลย
ครับ
จีนเขา มีหลายแบบใช่ไหมคะพี่อาร์มขอโทษขออนุญาต
ใช่ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับเชิญครับเชิญครับ
<laughs> คารวะค่ะทำไงอะ
ครับคารวะครับ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พี่อาร์มบอกว่าร้านนี้เป็นอาหารจีนฮกเกี้ยน
โดยปกติ อาหารจีนที่เราทานกันบ่อยๆเนี่ยจะเป็นจีนทางใต้อยู่แล้วนะฮะก็จะเป็นจีนกวางตุ้งจีนกวางตุ้งก็คือจีนฮ่องกง
ค่ะ
จีนฮกเกี้ยนก็คือจีนไต้หวัน นะฮะอันเนี้ยคือจีนฮกเกี้ยนเนี่ยจะหาทานค่อนข้างที่จะยาก
ค่ะ
แต่ว่าร้านเนี้ยเขาก็จะมีเป็นวัตถุดิบจากทางจีนทางไต้หวันมาเลย
ทางไต้หวัน
ใช่มันก็เลยเป็นร้านที่ค่อนข้างจะหายากในปัจจุบัน
อยากรู้จังเลยพี่อาร์มทำไมอยู่ดีๆจุดเริ่มต้นมาทำเพจวัฒนธรรมของภาพยนตร์ซีรีส์จีนเหมือนกันนะเพราะพี่อาร์มเจาะลึกไม่ใช่แค่เรื่องราวเกี่ยวกับละครหรือภาพยนตร์แต่เหมือนแบบวิเคราะห์ไปถึงวัฒนธรรมที่มาที่ไปอย่างเรื่องของอาหารแบบนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พี่อาร์มเคยเขียนถึงเหมือน
ใช่ ครับ อือฮึ ครับ เราเติบโตมาจากทางครอบครัวที่เป็นคนจีน
ค่ะ
อยู่ในตลาดที่มีแต่คนจีนดังนั้นเนี่ยเราก็จะซึมซับวัฒนธรรมจีนมานะฮะโตขึ้นมาเราก็อ่านนิยายจีนนะฮะนิยายกำลังภายในเพราะตอนนั้นคือในยุคประมาณ 80 90 เนี่ยมันความนิยม มันคือทั้งภาพยนตร์เองทั้งละครเองเนี่ยมันเป็นในทิศทางนั้นก็คือว่ามันมีหนังจีนขึ้นมาเยอะ
ต้องบอกแบบวัยเด็กๆวัยรุ่นก่อนนะว่าในช่วงนั้นน่ะขณะช่วงแพลวเด็กๆอ่ะแพลจำได้ว่าเติบโตมากับละครจีนเท่านั้น
ครับ ครับ ครับประเทศจีนเนี่ย มันมีประชากรเยอะแล้วในช่วงสงครามโลกก่อนสงครามโลกเนี่ยมันก็จะมีการย้ายถ่ายเท ของชาวจีนที่หนีสงครามมา ก็จะมาอยู่ในประเทศที่ ตรงเนี้ยในบริเวณตรงเนี้ยเขาเรียกจีนโพ้นทะเลหนังจีนก็เข้ามาฉายอยู่ทั้งเยาวราชเองแล้วอยู่ตามหัวเมืองต่างต่างๆเองนั้นมันก็เลยจะมีสาย เขาเรียกว่าสายหนังก็จะเป็นสายหนังจีนเข้ามา
อื
เผยแพร่ให้คนจีนดูคิดถึงบ้านก็มานั่งดูหนังจีน
ม แล้วคนไทยหรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ก็เลยมีโอกาสได้ดูไปด้วย
นะฮะ ได้ดู
นี่อยากถามพี่อาร์มถึงจุดเด่นของเพจเรามีการโฟกัสที่ภูมิภาคไหนหรือว่าเรื่องราวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
คือจริงๆเบื้องต้นเนี่ยเราไม่ได้โฟกัสในจุดไหนเป็นพิเศษเพราะว่า
ค่ะ
เขียนมาจากความรู้สึกมากกว่าความรู้ที่มีนะฮะคือผมเนี่ยทำอาชีพที่เกี่ยวกับการสอน คนทำคอนเทนต์ออนไลน์ นะฮะ
อ๋ออยู่แถวๆนี้อยู่แล้วอะ
ใช่นะฮะดังนั้นเนี่ยเราสอนในเกี่ยวกับการซื้อโฆษณาทำคอนเทนต์ให้คนสนใจนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่เคยคือเราเหมือนสอนทฤษฎีแต่เราไม่เคยทำจริงๆก็เลยลองทำดูโดยที่ตั้งเป้าหมายว่าทำโดยที่ไม่มีโฆษณา
ค่ะ อืม
โดยที่เราไม่ซื้อโฆษณาดูซิว่า
มันจะไปยังไง
มันจะต้องเริ่มต้นยังไงนะฮะแล้วไปยังไงต่อ
ทำไมถึงอยากทำเพจนี้ คือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสอนออนไลน์ของเราหรือเปล่าถูกไหมว่าเราโอเคเราสอนเรื่องของวิธีการทำการตลาดหรือทำ Facebook ออนไลน์
นะฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็อยากมี product หนึ่งอันที่เป็นเหมือนกับตัวอย่างให้กับคนที่เขามาเรียนกับเราด้วยถูกไหมคะ
เป็นปัจจัยหนึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งปัจจัยเบื้องต้นเลยจริงๆคือหาเพื่อนคุยมากกว่าเพราะว่า
ประมาณนั้นปัจจัยหนึ่ง อ่า คือคนอยู่ในสายนี้อยากมีเพื่อนว่าแบบเธอชอบเหมือนฉันเธอดูเหมือนฉันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับเหมือนคนปัจจุบันที่ดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยฮะมันก็จะบอกว่า
อ๋อจริง
ถ้าเราคุยกับคนที่ไม่ได้ดู มันก็เหมือนคุยไม่รู้เรื่องนะฮะเหมือนว่าถ้าเกิดมีแฟนแฟนเขาไม่ดู
ไม่รู้เรื่อง <laughs> ค่ะ
เราก็ต้องไปหาเพื่อนคุย
เราก็เลยต้องมาตรงนี้
เราก็มาทางนี้แล้วเดี๋ยวนี้มันมีออนไลน์เราก็มันก็จะง่ายที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะหาคนที่ชอบอะไรคล้ายๆเรานะฮะเราก็เลยอาจตั้งเพจมาเพื่อที่ว่าดูว่าเอ๊ะ
อืม
คุยเรื่องนี้ดีไหมอะไรเงี้ยฮะก็เหมือนเขียนบทความมาแล้วก็ชวนสนทนาพูดคุยกัน
อือฮึ ค่ะ
ครับ
ถ้าอยากรู้ว่าซีรีส์หรือละครหรือภาพยนตร์จีนของแต่ละภูมิภาคอ่ะเขามีจุดเด่นที่ชัดๆไหมคะอย่างเช่น
อือฮึ ครับ
ฮ่องกงจะประมาณนี้
อือฮึ อย่างฮ่องกงเนี่ย ส่วนใหญ่คือจะเป็นเรื่องแอคชั่น
อืม
นะฮะก็จะเป็นเรื่องก็จะมีแอคชั่น ละครกำลังภายในเยอะนะฮะแต่ที่เป็นไต้หวันดูง่ายๆคือแนวตำนานรักดอกเหมย
มีความแบบโรแมนติกดราม่า
นะฮะ ใช่ ใช่แล้วไต้หวันก็จะมีลักษณะจังหวะที่เนิบๆนะฮะไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้กำลังภายในบู๊เหมือนฮ่องกง
ไม่กำลังภายในใช่ไม่บู๊เหมือนฮ่องกงนะครับความชอบเขาไม่เหมือนกัน
อืม
นะฮะแล้วก็จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยจะเป็นส่วน การผสมผสานของระหว่างฮ่องกงกับไต้หวัน
ทำไมถึงหลงไหล วัฒนธรรมเสน่ห์ ภาพยนตร์ที่เป็นของจีนแบบนี้ค่ะ
คือมันส่วนหนึ่งมันสื่อสารทางตรงกับผู้ชมนะฮะได้ตรงๆคือหนึ่งด้วยวัฒนธรรมมันมีความใกล้เคียง กับไทยไหว้ตรุษจีนหรือว่าเทศกาลต่างๆของเขาเนี่ย
อืม อ๋อ มันเหมือนเราเลย
มันเหมือนเราเลยมันเหมือน
เหมือนเราเจอเพื่อน
ใช่มันเหมือนกันหมดนะฮะดังนั้นตรงเนี้ยมันมีความใกล้เคียงแล้วมันเชื่อมโยงเราได้อยู่อารมณ์เหมือนภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันเนี่ยเราก็จะเห็นว่า
ค่ะ อืม
ในหนังเนี่ยมันก็จะมีฉากที่เด็กๆเล่นเป็นจอมยุทธกำลังภายในมันก็
อืม
คือเราในยุคสมัยนั้นก็คือคนใน generation นั้นแหละที่จะเป็นแบบนั้นแล้วโตขึ้นมา
ก็ยุคนั้นแหละ ค่ะ สิ่งที่พี่อาร์มอยากให้ผู้ติดตามหรือว่าผู้อ่านในเพจได้รับคืออะไร
คือจริงๆส่วนหนึ่งคือความบันเทิงอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ ส่วนของการรำลึกความหลัง อะไรที่มันดีๆแล้วก็อย่างหนึ่งสิ่งที่เพจเก้ากระบี่ที่ผมพยายามตลอดมาก็คือสร้างบรรยากาศของเพจ
อืม ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศของเพจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการทำเพจ เพจต้องมีidentity ที่ชัดเจนว่าคือชอบไม่ชอบคุณต้องพูดด้วยเหตุผลไม่ใช่ว่าคุณจะไปว่าคุณจะไปอะไรอย่างเงี้ยการให้เกียรติกันเป็นสิ่งสำคัญที่เดี๋ยวนี้ มันไม่ค่อยมีในโซเชียลนะฮะผมก็เลยว่าบรรยากาศของเพจเก้ากระบี่ก็จะเป็นว่า
ค่ะ
คุณเห็นไม่ตรงได้นะแต่คุณต้องมีเหตุผล
ส่วนตัวแพรรู้สึกว่าเป็นเพจของสติค่ะเป็นเพจที่เข้าไปแล้วแพรรู้สึกถึงความอบอุ่น
นะฮะ
เป็นแบบเป็นอบอุ่นเป็นคนโตอ่ะ
ครับ
อาจจะไม่ใช่โตด้วยอายุอย่างเดียวแต่ว่าวุฒิภาวะที่ค่อนข้างโตคุยกันแล้วก็คอนเทนต์ก็ค่อนข้างโตด้วยอย่างที่บอกคือมันก็จะเป็น
<laughs> คอนเทนต์ใช่
หนังที่มาในช่วง 90 อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ นะฮะ
ยุคไหนเรียกได้ว่าเป็นยุคเฟื่องฟูที่สุดแล้วมีเรื่องไหนที่พี่อาร์มอยากจะพูดถึงไหมว่าโอ้โหเฟื่องฟูมากๆใช่เป่าบุญจินไหมเพราะแพรรู้จักแค่นี้
<laughs> คือผมอธิบายอย่างนี้จะได้เห็นภาพคือว่า ตอนเนี้ย เกาหลีมันดังใช่ไหมฮะ
มากๆ
มากๆฮ่องกงก็จะลักษณะเดียวกันกับเกาหลี
<laughs> ในยุคนั้น
ในยุคนั้นนะฮะแต่ว่าฮ่องกงเนี่ยเขาจะไม่
ค่ะ
ได้เป็นแบบแผนเดียวกับเกาหลีฮ่องกงเนี่ยเติบโตขึ้นมาด้วยความบังเอิญฮ่องกงมี deadline ในช่วงเวลาที่ฮ่องกงต้องคืนกลับไปสู่จีนดังนั้นเนี่ย
อืม
คนฮ่องกงยุคนั้นก็จะรีบ ทำหนังรีบสร้างทุกอย่างให้มันแบบว่าเพื่อที่หนึ่งคือเรื่องเงินนะฮะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการผลิตงานที่ค่อนข้างจะเยอะละครเกาหลีหรืออะไรเงี้ยมันดู touch กับเรามากเพราะว่าเขาได้ทำ research มาแล้ว แต่ว่าฮ่องกงเนี่ยเป็นความเฉพาะตัว
ค่ะ
ที่มันจะต่าง
หมายถึงว่าเป็นความเฉพาะตัวยังไงคะของฮ่องกง
ความเฉพาะตัวก็คือเขาจะนำเสนอในความเป็นจีนเขาอย่างชัดเจนไปเลย
ค่ะคือเขาอาจจะไม่ได้
นะฮะ
ดูมุมมองว่าใครจะชอบไม่ชอบอะไรแต่เขานำเสนอความเป็นเขาซึ่ง
ใช่ นะฮะ ใช่
มันก็ใกล้เคียงกับวัฒนธรรมเราอย่างที่พี่ยามบอกเมื่อกี้อยากรู้จังเลยในยุคนั้นดังแค่ไหนหมายถึงว่าส่งอิทธิพลกับคนมากแค่ไหนเพราะว่าอย่างเกาหลีตอนนี้
ใช่ฮะ ฮะ ครับ
ร้านอาหารเกาหลีขายดีมาก
<laughs>
โอ้อบป้งอบป้าเยอะไปหมดแต่ว่าทีนี้เนี่ยอยากรู้ว่าในยุคก่อนมันส่งอิทธิพลยังไงบ้างอาหารจีนอาหารฮ่องกงขายดีมากไหมหรือว่าทุกคนจะไปเที่ยวฮ่องกงไปเที่ยวจีนเหมือนแบบทุกคนในช่วงหนึ่งก่อนหน้าเนี้ยที่แบบฉันจะไปเดินเล่นเกาหลีฉันจะไปหาโอปป้าอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ไปเที่ยวเกาหลี ก็ใกล้เคียงกันฮะตัวอาหารจีนนี่อาจจะไม่เห็นเด่นชัดฮะแล้วก็การท่องเที่ยวเองก็ในยุคหนึ่งก็ถ้าคนมีสตางค์ ไม่ได้ไปเที่ยวยุโรป แต่จะไปเที่ยวฮ่องกง
อื
ไปทัวร์กองถ่ายนะฮะ
ม อ๋อมีไปทัวร์กองถ่ายด้วยเหมือนกัน
ใช่ฮะไปทัวร์กองถ่ายไปทัวร์เนี่ยทีวีบีก็จะเปิดโรงถ่ายให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวกลายเป็นจุดท่องเที่ยวของเขาไปเลย
ค่ะ
ครับ
มันสร้างเทรนด์อะไรให้เปลี่ยนถึงขั้นแบบว่าเทรนด์ความชอบของวัยรุ่นในยุคนั้นมีไหมคะ
ก็ง่ายๆว่าคนในยุคปัจจุบันถ้าขี่บิ๊กไบค์ ถ้าถาม คนที่อายุประมาณ 30-40 เขาก็จะบอกว่าเขาขี่ตามหลิวเตอร์หัว
อ่า
จากผู้หญิงค่าขยะแตะ นะฮะการใส่เสื้อยีนการโพกผม
อ๋อเหรอ
คือแฟชั่นต่างๆเนี่ย
มาจากเรื่องนี้ใช่ไหม
มาจากหนังฮ่องกงนะฮะเสื้อยีนก็หลิวเตอร์หัวก็ใส่ในผู้หญิงค่าขยะแตะ
ค่ะ
ตอนนี้มันก็จะฮิต
แล้วเสื้อพี่อาร์มตัวเนี้ย
นะ อ๋ออันนี้จีนเลยครับ
สวัสดีค่ะอากง <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นนะคะอะไรคือเสน่ห์ความน่าหลงใหลของซีรีส์ของละครจีนที่ทำให้พี่อาร์มก็เป็นคนหนึ่ง
<laughs> ครับ
ที่หลงใหลเหมือนกัน
ต้องดูว่าละครมีหลายหลายประเภทเนาะนะฮะละครของจีนของฮ่องกงในยุคนั้นเนี่ยส่วนใหญ่คือจะเป็นละครเล่าถึงชีวิต ของคนที่จะต้องต่อสู้จากที่ไม่มีอะไร นะฮะเพราะว่ามันสะท้อนความเป็นคนฮ่องกง เบื้องต้นฮ่องกงตอนแรกเนี่ยมันเป็นเกาะร้างเลยเกาะแบบว่าเกาะแค่ท่าเรือฮะเอาเรือมาจอดพักเท่านั้นเองฮะแต่จนกระทั่งอังกฤษได้ไป อยู่ในการดูแลแล้วก็พัฒนาขึ้นมาคนฮ่องกงตอนแรกเนี่ยในยุคประมาณ 50 เนี่ยรายได้ต่ำมาก นะฮะ แล้วก็ถีบตัวขึ้นมารายได้เยอะกว่าเดิมค่า GDP เนี่ยสูงกว่าเดิมประมาณ100กว่าเท่า ภายในเวลาประมาณ 30 ปีนะฮะ ละครสมัยนั้นก็จะเล่าอย่างเงี้ยเล่าตั้งแต่จากคนที่ไม่มีอะไรแล้วเริ่มฝ่าฟัน
อืม
เกิดประสบปัญหาทั้งครอบครัวทั้งเรื่องการงานแล้วเติบโตขึ้นมาแล้วก็สุดท้าย success ประสบความสำเร็จก็จะชี้ให้เห็นว่าคนคนหนึ่งเนี่ยกว่ามันจะเติบโตขึ้นมาเนี่ยมันต้องเจออุปสรรคเป็นเรื่องธรรมดา แต่มันต้องผ่านพ้นไปได้แล้วก็ต้องไปสู่ความสำเร็จได้อันนั้นเป็นเสน่ห์ของละครฮ่องกงในยุคนั้น
เหมือนแบบต้องมีความ เหมือนขอมีนะเหมือนความที่อากงเราเสือผืนหมอนใบอ่ะ
ใช่มาบุกเบิก
มันจะมีความแบบนั้นอ่ะในทำให้คนสู้ทำให้คนขยัน
ใช่ ใช่มันแต่จริงๆมันก็สะท้อนความเป็น generation baby boom
อืม
ได้ชัดเจนในยุคนั้นแหละนะฮะ เพราะว่าถ้าเอามาฉายปัจจุบันก็อาจคนก็อาจจะไม่ค่อยอินแล้วหมายถึงว่าคนดูยุคใหม่อาจจะไม่ค่อยอินละ
คนอาจจะงงนิดนึงว่าเอ๊ะต้อง thrive ขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ในยุคก่อนมันเป็นแบบนั้นจริงๆณวันนี้ค่ะพี่อาร์ม
ต้องขนาดนั้นเลยเหรออ่าฮะใช่ มันเริ่มจากทางนั้นจริง
คนที่เข้าไปในเพจพี่อาร์มอย่างแพนเป็นลูกเพจคนหนึ่งเข้าไปอ่านก็มีรอยยิ้มแล้วก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกเป็นเพจที่อบอุ่น
ๆอือฮึ ฮะ
เป็นเพจของคนที่มีวุฒิภาวะแต่ในแง่ของคนทำเพจพี่อาร์มความสุขของคนทำเพจอย่างพี่อาร์มคืออะไรคะ
ความสุขคือในแต่ละวันเนี่ยถ้าเราทำเพจไปแล้วคนรู้สึกว่า เขาเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการสื่อสาร แค่มีสักคนสองคนที่ดูแล้วรู้สึกเข้าใจหรือไม่บางเรื่องที่เราเขียนไปแล้วเขาเอาไปปรับใช้กับชีวิตเขาได้ทำให้เขารู้สึกดีๆกับชีวิตเขาวันเนี้ย อันเนี้ยคือความสำเร็จบางช่วงที่เรารู้สึกดาวๆเนี่ย เรารู้สึกแย่ๆแล้วเราได้เปิดเพจมาแล้วเราได้อ่านสักบทความนึงแล้วมันรู้สึกมันดีมันทัชมันดีกับเรามันทำให้วันนั้นทั้งวันเราดี
เติมเต็มเนาะเติมเต็ม
อันเนี้ยคือสิ่งที่ทางผมต้องการว่าผมอยากจะทำแบบนี้
ทำสำเร็จเลยค่ะ
นะฮะขอบคุณครับ
ทำสำเร็จนะจริงๆรู้สึกว่าอ่านแล้วเฮ้ยมันเป็นเพจที่ค่อนข้าง
นะฮะ
positive แล้วก็เป็นเพจที่ทำให้นึกถึงวันวานเป็นเพจที่ทำให้เรานึกถึงความสุขดีๆในอดีตบางเรื่องแพลวทันบางเรื่องแพลวไม่ทันแต่แพลวรู้สึกว่ามันเป็นเพจที่ทำให้เราได้หวนคิดอะไรแบบนี้ค่ะนอกจากคนที่อ่านเพจเห็นบอกว่ามีหนังสือด้วยพี่อาร์มอยากให้พูดถึงหนังสือหน่อย
อือฮึ นะ ครับ อ๋อ อันนี้เป็นหนังสือคัมภีร์กระบี่เก้าบทเป็นหนังสือบันทึกความทรงจำของละครจีนคืออันนี้เป็นเล่มที่ 2แล้วเล่มแรกเนี่ยเป็นคัมภีร์กระบี่เก้าจะเป็นเกี่ยวกับหนังจีน
อืม ค่ะ ค่ะ
ฮะแต่เล่มเนี้ยจะเขียนเกี่ยวกับละคร
เน้นละคร
เน้นละครแต่ผมก็บอกไปว่าเอ้ยเพจผมไม่ได้ทำ เชิงพาณิชย์ งั้นผมทำเนี่ย เอาเฉพาะแค่คนสั่ง แล้วพิมพ์ครั้งเดียวไม่พิมพ์อีก
เราไม่กะทำเพจเป็นในเชิงพาณิชย์หรอ
ไม่เชิงพาณิชย์เพราะว่าทุกวันนี้ก็จะมี
เพราะอะไรอ่ะ
ผมว่ามันจะทำให้เราสูญเสียจิตวิญญาณไปจิตวิญญาณในการที่
ชอบคำนี้
สิ่งที่เราจะสื่อสารเนี่ยอย่างที่บอกว่าประเด็นสำคัญคือมันคือบรรยากาศ มันจะมาจากจิตวิญญาณของคนที่จะทำเพจนะฮะแต่ถ้าเราแบบไปถึงเสร็จเราต้องเอาของมาขายหรืออะไรเงี้ยมันก็จะยากแหละมันก็จะทำให้เราแบบได้ไม่ตรงกับเจตนาเบื้องต้นของเราไป
โอเคเพราะถ้ามันเป็นการพาณิชย์เชื่อว่ารูปแบบของเพจพี่อาร์มจะเปลี่ยนไป
<laughs> ใช่
สีสันหรือว่า mood and tone จะไม่ได้แบบนี้
นะฮะ ใช่
โอ้ยวันนี้เรียกได้ว่าเปิดโลก วัฒนธรรมจีนให้กับแพลอีกรอบคือตอนเด็กๆเคยอินอยู่ยุค เปาบุญจิ้น F4 หว่องกาไวIn the Mood for Love Chungking Express แต่ว่าวันนี้รู้สึกมาเปิดโลกแล้วมันกว้างมากๆวันนี้ขอบคุณพี่อาร์มมากๆนะคะเอาเป็นว่าใครที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับหนังละครซีรีส์วัฒนธรรมจีนที่หลากหลายแล้วก็มีมุมมองที่อบอุ่นของพี่อาร์มแพลอยากให้ลองเข้าไปอ่านกันมากนะกับเพจเก้ากระบี่เดียวดายส่วนหนังสือชื่อ
ขอบคุณมากครับ คัมภีร์กระบี่เก้าบทครับ
ค่ะเร็วๆนี้ก็ลองติดตามรายละเอียดได้ที่เพจกันวันนี้ขอบคุณพี่อาร์มอีกครั้งนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับเจาะใจ The Lounge คราวนี้สวัสดีค่ะ กินดีกว่าค่ะอันนี้เป็นซาลาเปาอะไรนะ
ซาลาเปาเผือกครับ
เผือก